แล้วทุกคนมาเจอกันอีกแล้วมุมเดิมๆแต่ก็จะบอกเลยว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่จะได้เห็นอยู่มุมนี้เนาะ ขาวงกูเลยนะ <laughs> อยากได้ ลูกชายนายนายแจกจริง โอ้ยโอ้ยยังมาทันแล้วเลย ขนมจีนวันนี้ขนมจีนตีนไก่
ขอได้แต่ต้องให้ฉันนะ
กูอยาก
เออไม่อยากจะวาง
กูยังไม่ได้ตังค์เลยกูเนาะ have nog geen kaart กู heb nog geen kaart นะเด็ก
โอเคยะยะ
อ๋อได้เนาะยะรักมา
ของกูของกูของกูก็ยังไม่ได้นะใคร
นายแจกทิปนายแจกทิปบอกแล้วได้สามสิบ
นายบอกว่าฝากไว้ให้
บอกได้เนาะ
เอาสองคนมารวมกัน
เอาสองคนมารวมกันกินปโปกันไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยแจกทำไมเยอะจังวะเอาเอาไหมใครจะแบ่งเอาเส้นอันนี้เส้นอันนี้สลวยนะ
สปาเกตตี้
เอาไหมเส้นอันนี้สลวยสวยเก๋นะ
เอาแล้วกูเอาผ่าขี้ริ้วมาอย่าง
จักเลยเด้อมากินขนมจีนกันกินปโปแต่จับ
เอาไปยังบอกเอาโอ้ยมันจะบอกเอาพักออกเนี่ยนะจอย
มา
ไว้เด็ด
เอาได้นี่เอา
พักก็บอกออกทิ้งเนี่ยเว้ย ผู้นั้นยังผู้ยังผู้ยังมาทำ
โอน
มานี่ได้อีเติ้ล
เอาเด้อ
มานี่นะ
อันนี้แต่ก่อน
มานี่ได้อีเติ้ล
คนคนนี้เราบอกแกนี่กวนตีนทำแบบนี้
นี่อันนี้กวนตีนเนี่ย
นี่กวนตี
นี่ไงนี่กวนตีนอ่ะ
อย่ามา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 
ตังกูอยู่ไหนอ่ะ ยี่สิบห้าสามสิบ
แกเอาไปให้แล้วเห็นอยู่
บ้านเหรอแกวางไว้ตรงนี้ใครเอาของแกไป
ไม่ไง
เออ เนี่ย
แล้วเราก็ตก
กูจะร้องลูกนี้ตังเพื่อนว่ะ
ว่าเสียงแกดังเสียงอ้อดัง
เออ
เสียง
มานี่นะตีนตีน
ไม่รู้ของใครว่ากอง
อ่ะดิฉัน
ของกูนายบอกว่าวางไว้ให้
อย่ากิน
ฝรั่งงงฝรั่งมานั่งดูกินตีนเลย
โอ้แมนอยู่เนาะมันกินเหม็นรถเขา
โอ้ดูเก๊กแล้วกลืนน้ำลายด้วยกูอยาก
ไอ้เล็กขนาดที่ใส่กระบอกใหญ่ยังสิ
หมูแซ่บ
ไปเซ็นก็ไปนะน่ะ
เอาหน่อยบ่เห็นผักกาดดองน่ะ
นี่จ้า
เอาแม่ผักกาดดองไม่เห็นน่ะ
มากินผัก
เล็กน้อยบ่
Ja, ik eet je dat
เขาล่างบ่นี่
Laat mens kijken.
เออเดี๋ยวมึงดูดตีนให้เล็กดูดิ
กูก็อยากอาย
เอาเร็ว
ก็นี่ไง
นั่นนั่นไงนี่ไงแพรวาอีทน่ะ
นี่ไงเล็ก
นี่นี่นี่กระบอก
เล็กเก๊ก เล็กเก๊กนะเล็กกี้
แกไม่เอาเหรอเส้นน่ะ ฮะแกไม่เอาเส้นมันเหรอ
ฝรั่งบอกกินตีนให้ดูหน่อยจังวะ นี่ไง
กินแล้วก็มันอยู่
ไปเล่นดิ
ไปไป
ไปสิอายนะเนี่ยอายดูดตีนเนี่ย
เอาค่ะกักเด้อเลยกินใจเลยนะหลาย
ตีนไก่เยอะ
ต้องไปนั่งใส่น้ำปลากินค่ะตั้งหาก
ใส่ทำไมล่ะ
ใส่ถั่วตั้งหาก
ไม่แล้ว
เข้มเนี่ย
รสเป็นเข้มไง
เออใส่ผักสองลงไปกับคนเข้มเนาะ
มีผักดอก
หนูล้างน้ำไม่ต้องกลัวล้างเสร็จแล้ว
วันนี้
บ๊ายบาย
สาวๆเขามาทำงานสุดท้ายต่อหลังจากนี้ก็จะเห็นแพรวา
เดี๋ยวละ
กูกิแล้วก็เล็กกี้สามคน
แสดงว่าแสดงว่าถ้ามีงานอีกเราต้องมาห้าหวานมาคืนนายใช่ไหมเพราะว่านี่
ไปไหนไปผักไปเด้อ
เออ
ได้งานสุดท้าย ไม่ให้เพราะว่าอาจจะเป็นสุดท้ายแล้วไง
ไม่หรอกว่า
อ๋ออย่าเพิ่งใส่ เลยหอ
นี่ว่าจะเหลือเหรอนี่ว่าจะเหลือเหรอเนี่ย
พี่เอามาให้อยู่เผื่อมันเหลือนี่
ไม่หอ และ
อ่า
อ้าว
โอ้
โอ้อะไรวะ ไม่ยอม
อันบอลลมนี่วักเตอร์บอล โอ้อะไรวะ
ว่ามันยังอยู่ขั้วตรงน่ะ
เดี๋ยวกูเปิดเองก็ได้ โกรธแล้วทำหน้าซีเรียสใส่
สองแล้ว เดี๋ยวไม่ทานไม่ประมาณพันสิบบาทขอขอกินกาแฟหน่อย
อีดิ้งว่ะ
เออจะเบรกแล้วเนี่ยอีกรอบ
Coffee coffee พี่จ้า
ก็จะไปเรียนคาเฟ่อีกแล้วขอตังค์เอง
Coffee
กอฟฟี่มาร์กอะ
อยู่ไม่ได้ไหนไม่ทาน อยู่ไม่ทานเดี๋ยววันนั้น
ให้ผู้ชายไปหาตามหางานมาให้เราทำอ่ะ
เสียว
ว่า มันต้องนี่อยู่แล้วเพราะลูกค้าสั่งมาเขาต้องไปดิ้นรนหาอยู่แล้วเงินพวกนั้นเขาก็อยากได้เหมือนกัน
อืม มันมีแต่มันแพงไอเนี่ยแบริ่ง
ความเลย
อะไรนะตลาดกลางอ่ะมันมีแต่มันแพงมาก
เอาแล้ว
เขาก็เลยไม่อยากเอามา
ถ้ามันแพงไม่เข้าคุยลูกค้าเพราะว่าราคามันต้องขึ้นนะถ้าจะเอาก็จะเอามาให้ถ้าลูกค้าเอาเขาก็ต้องไปเอามาอยู่ดี
เธอเอาถุงมาได้ใส่ตีนเนี่ย เธอมีตรงสองถุงเห็นไหม
อะไร
ถุงวะ
วางไว้ก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียว
ได้ไม่ต้องสองถุงเขาเอามาให้ถุง
ยกหมอไปเลยเหรอ
อีนางไม่เอามาคืนละหมอ
อืม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มอนนี่เขากินไปเลยถุงหนึ่งแต่แน่นแต่
ผมรู้กินว่าได้ไหม
มาใช่เลย พอดีเลย
นี่นี่เนี่ย
หมอที่ขาย
ได้นั่งดีๆอ่ะ
ที่นี่ต้องไปซื้อกระทายมา
ให้
หากันหน่อยกระทาย
ต้องหาเลยกินเบียร์จะเสาไว้มาเทียงเลย
ได้นั่งดีๆ
ได้รู้เอาขนมปังแล้ว ลองท้องแล้วไง
กูก็ลองคือกันกูก็ได้คือกันนั่นนะ
นี่กูลองเยอะแล้วนะ
อย่างแจกกับขวดเดียวไปเหตุงานมาท่านไหน
เนี่ยแล้วจะไปไหนแล้วเนี่ย
เนาะหาหมดตู้
ข้าวเสร็จแล้วก็
โค้งตรงนี้
ลงต่อ โทรบอกผัวมารับเลย
โค้งเสร็จอะไพ่ด้วยแม่งเล่นกันเกลื่อน
รุ่นหนาไปไหนบอก
ไม่ต้องมีเชื่อไหม
เนาะ
นี่ว่าวันจันทร์
แล้วโทรศัพท์ไป
เจ้านายมี มีร้านนี้ มัน
ถ้างานแฟริ่งอะงานโปรตุเกสอะเหลืองเหลืองเล็กๆอะ ไม่งั้นก็เหลืองใหญ่ แต่ไม่มีต้นดำไม่ได้มีต้นเขียวหรอก
ไม่น่าบอกมัว
นะนะ
มารีน่า
กินไหมตีนไก่
เส้นตาปอบเปียะ
อันนี้เขายังทำงานแล้วเจ๊
เปียะไม่ใช่
ปะเปียะปะเปียะพอซ้ำปอเปียะปอเปียะคุณนึกว่ามันห่อมาจะให้เขากินวะ
กลับมาหมอ
กินคน
เนี่ยเนี่ยไข่มองดูเอง
แบบแบบ
เฮ้ย
แล้วก็อีตันอีตา
เอแค่พวกสปาเกตตี้นี่ไง
อย่าอีดินหมูเมียเชอ
กาบอก
เป็นนางงาม
อืม
จากไอ้เจ้าบอกกูอยู่กูไม่สวยบอกเนี่ย
มันจะได้หอไปละเธอ
เดี๋ยวไม่หมดไม่กลับเราวันนั้น
อืมขอบคุณหลาย
นั่งไปจะกินเบียร์ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวแก
อันนี้น่าประหยัดเนาะ
นางมาได้นางบอก
เราก็ทำเป็นเนาะทำยังไง
จับ
อะไรแค่นั้นนะ
เอามือจิ้วจับมือจับ
ไม่ม้วน
ขนมจีนอะไรเนี่ยไข่เขียวเหรอ
ม้วนม้วน
เอามือจิ้วจะสิจับม้วน
เส้นจีนเส้นจีน
เรื่องสวยเนาะ
อืม
เขาพี่เครื่องสาวยังจัด
ต้มน้ำ
สีน้ำเงินเหมือนกัน บอก
เอาผักตรงนี้นะ
ต้มเลย
บอกว่าเกิดคนนี่หน่อยแล้ว
สามอัน
แค่
ไม่แกะเขาบอกกินไง นี่จะสามอัน
นี่กินแต่ไผ่เขียว
กับไข่เขียวเนี่ย
ไข่เขียวร้านยายโจจะสองบาทแล้วขาดสามเซน
นี่แหละไข่เขียว
เนาะ
นี่แหละพี่ซื้อมาหลายร้านเจ๊โจ้ไข่เขียว ไข่เขียว
มันมีไข่เขียวไข่น้ำเงินเหรอ
นี่ไง
ไข่เขียวไข่แดง สีน้ำเงินนะของจีนของเวียดนามเอย
อ๋อ
แล้วก็มีเส้นหนึ่ง
ของจีน
อ๋อ
เนาะบางอันก็มีอันที่เป็นกลมๆ
แล้วของของไข่เขียวนี่ของไทยใช่ไหม
เห็นเห็นเขาโพสต์กันใน
ไข่เขียวของของเวียดนาม
อินเทอร์เน็ต ลีเดอร์มา
ฮะ
ห่อละห่อละไม่ถึงยูโร
นี่เด้อ
อ่าเขาบอกว่าเหนียวนุ่มอร่อยเขาว่าอย่างเงี้ยเห็นเขาโพสต์โพสต์กันอ่ะ
เหรอ
ของอาเซีย อ่าของอาเซียเออ
เออเหมือนเนี่ยเหมือนถ้าเหมือนแคบหมูเขาก็ซื้อสับอะไรเอาไปเตอะไรกินกันแล้วเดี๋ยวนี้
ครับหมูเอาโปรตีนนะที่พี่อาซื้อมาวันนั้นอร่อย
เออเออเออ อร่อย
แถวบ้านเราไม่มีเนาะเอาไปเจอ
ไม่มีแต่มีแต่แกง
ที่ไหนที่กินซ่าเสียตักรอบสอง
นอน นอน
อืมไม่บอกเลยโอ้
ตักไปเติมไปนะ
ก็เหมือนจะเจียเดี๋ยวแนบไปย่างไหน
อืม
หอยหวน
เต็มกอง
ก็เติม
เด้อ
ที่เก่าอยู่
ได้อีก
หอยหวนเด้อ เอาเพิ่มสองตีน สี่ดีกว่ามั้ง
ทานเลย
นี่เกือบแล้วไก่
เออเอาไปใส่ตำจั่วอีกเนี่ย ใช้ได้กับคุณ
ไปเอาไป
อืมตำจั่ว
เอาสองหัวก็เอาหลายลูก อย่างเมื่อเลยถ้าตัวเออ ละ
ละ
การกิน
แสดงว่าหมดต้น
อย่าพูดเลยว่ะเดี๋ยวก็โดน ผมไม่ได้ด้วยตัว
นายขาดรายได้เป็นพันอ่ะ
เออ
นี่เนาะ
ใช่หมดไวอ่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นหมื่น
มาอันนี้ไง
แล้ว
เพิ่มเนาะ
กันยา ห้ากันยา
เหมือนกันยาวันที่ห้า ที่สายเนี่ย
คือนี้แหละประมาณเนี้ย
เออได้ทีนี้มันไวมากนะ
ที่สายเดือนนั้นกันกันยาที่ห้า
ต้นเดือนกันยา
ขามาขามากินตีนกอง
อันนี้ไงเขาแฮมสเตอร์กันไงพวกปลูกเขาก็ปลูกเยอะเพราะว่าเขาปลูกไว้กลัวเขาเขากลัวอดเออ
ยันเป็นโควิด
ไม่ใช่ อันนี้คือมันมันส่งขายไปทั่วโลกเพราะของมัน เก็บทุกอย่างแล้ว
ทะเลเนาะ
หลายหลายประเทศเขาเขาแบบจองไว้ล่วงหน้าเลยเขากลัว
ธัญญาจะจุกปากอะไรนี่
เขากลัวขาดแคลนอาหาร
จุกปากอะไรนี่ธัญญา
กลางทะเลทรายอ่ะ เขาปลูกเขาเลี้ยงกินไม่ได้ใช่ไหมก็คือเขาสั่งเข้าอย่างเดียว
มันเป็นกระดูกกินไม่ได้
คือตุนได้ตุนอ่ะบางประเทศอ่ะ
สารแน่
ทำไมไปละเด้อไปเสี่ยงไปใส่อ่ะ
เอ็ม แซ่บ
อันนี้ไอ้นี่จะปิดอีกแล้วอ่ะอิตาลีแล้วก็
แม่ครัวคนนี้
ตีนนั่งอยู่ตีน
ก็เปิดแล้วเนี่ย
วันนี้แม่ครัว
โอ้ยอย่าอายคน
มันขายหลายแล้วฮะ
ไปแล้วเด้ออิ่มหมดหม้อเกลี้ยงตึก
เออเนี่ยเขาจะปิดแล้วเนี่ย
เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็จะมีแค่เราสามคน
เขาจะปิด
เขาจะล็อกดาวน์แล้วอ่ะ
ฮะ
จะล็อกดาวน์แล้ว
เอออิตาลีจะล็อกดาวน์อีกแล้วเนี่ย
นกแล้วเหรอ
เออปิด
ประเทศอะไร
ไม่เบลล่าเขาตีไม่เบลล่ากินไหน
ประเทศ แล้วก็ออสเตรียก็จะปิดชายแดนเยอรมันก็จะปิด
ไอ้ลิงล้างจาน ไม่ต้องไปไหนกันละเรา
ไปละ
เข้าป่าอย่างเดียวจ้ะ
จะรวย